มงคลคือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลใดสั่งสมมงคล คือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลนั้นย่อมเจริญนะ มงคลชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสให้ไว้ 38 ประการ ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้ใครก็ตามที่ปฏิบัติตาม จะเจริญในชาตินี้ นั่นก็คือจะประสบความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานจะเป็นคนดีในสังคม ชีวิตครอบครัวก็จะเจริญก้าวหน้า เมื่อละจากโลกไป เขาก็จะได้ไปเป็นสหายแห่งเทวดา คือไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะได้ประกอบเหตุอันดีงาม คือได้ทำบุญสั่งสมบุญไว้ในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ และเมื่อบุญบารมีในตัวเต็มเปี่ยม ก็จะได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด ซึ่งมงคลชีวิตนี้ไม่ว่าใครก็ตาม จะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนชราเชื้อชาติศาสนาหรือว่าเผ่าพันธุ์ไหน ถ้าเกิดปฏิบัติตามมงคลชีวิต เขาเหล่านั้นย่อมเจริญในโลกนี้ ย่อมเจริญในโลกหน้า และได้บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างแน่นอนนะ ใครก็ตามที่ปฏิบัติตาม เพราะว่ามงคลชีวิตนี้ถือเอาหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ได้ไปพึ่งความศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าไสยศาสตร์อะไรนอกตัว แต่ว่าพึ่งการปฏิบัติตัวเองให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงมงคลชีวิตในหัวข้อที่ 12 มงคลที่ 12 นั่นก็คือการเลี้ยงดูบุตรเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียวนะ คำถามก็คือว่าทำไมเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงดูบุตรด้วยนะ ก็เพราะว่าคนทั้งโลกนี้เกิดมาเนี่ยก็ต้องการให้บุตรที่เราเลี้ยงดูมาเนี่ยเลี้ยงเราตอบนั่นเองนะ แล้วก็บุตรที่เลี้ยงเรามาแล้วจะทำกิจการแทนเรา ดูแลวงตระกูลแทนเราให้วงตระกูลนั้นสามารถอยู่ได้นาน รู้จักรับมรดกเป็นบำรุงตัวที่สมควรจะรับมรดก แล้วก็เมื่อละโลกไปแล้วก็มีความหวังให้บุตรนั้นทำบุญให้นั่นเองนะ ซึ่งใครก็ตามที่มีลูก ลูกก็จะเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าลูกนั้นทำตัวดี คุณพ่อคุณแม่ก็มีจิตใจที่เบิกบาน พลอยจะได้บุญพลอยจะได้กุศลเป็นหน้าเป็นตาให้กับคุณพ่อคุณแม่ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าลูกทำตัวไม่ดี ทำตัวไม่ดีแล้ว ก็จะกลายเป็นข้อเสียนะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องช้ำอกช้ำใจนั่นเอง เพราะว่าถ้าเลี้ยงลูกมาแล้วใครๆก็อยากจะให้ลูกนั้นเป็นคนดีอย่างแน่นอนนะ ซึ่งคำว่าบุตรนี้เนี่ย ก็ย่อมาจากคำว่าปุตตะนะ แปลว่าลูกนั่นเอง ก็คือผู้ที่ทำสกุลให้บริสุทธิ์ ผู้ที่สืบสกุลนั่นเอง แล้วก็ผู้ที่ทำใจของคุณพ่อคุณแม่ให้เต็มอิ่มนะ ซึ่งลูกก็มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน อันนี้ทบทวนนะจ๊ะ ก็คืออภิชาตบุตร ลูกที่มีศีลธรรม คุณธรรมความดีสูงกว่าคุณพ่อคุณแม่นะ เช่นว่าลูกที่ได้เข้าวัดทำบุญ มีโอกาสได้ฟังธรรมประพฤติธรรม แล้วก็ได้บรรลุธรรม หรือว่าลูกที่ได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุหรือเป็นสามเณรอย่างนั้น หรือว่าอนุชาตบุตร ก็คือบุตรที่มีศีลธรรม มีข้อวัดปฏิบัติเสมอด้วยคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อวชาตบุตรนะ ก็คือบุตรที่มีคุณธรรม ต่ำกว่าคุณพ่อคุณแม่เช่นไปเป็นอันธพาลไปผิดศีลไปเกะกะเกเรหรือว่าทำไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมไปติดอบายมุขต่างๆอันนี้ก็คืออวชาตบุตรนั่นเองนะซึ่งการเลี้ยงองค์ประกอบของการเลี้ยงลูกที่ดีนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นคนดีก่อนก็คือต้องมีศีลธรรมก่อนแล้วก็ต้องไม่ติดอบายมุขแล้วก็หมั่นอบรมดูแลลูกให้ดีนะซึ่งวิธีการเลี้ยงลูกเนี่ยการเลี้ยงลูกก็มีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือเลี้ยงลูกทางโลกแล้วก็เลี้ยงลูกทางธรรมเลี้ยงลูกทางโลกก็คือต้องห้ามให้เขา ทำชั่วเด็ดขาดเลยห้ามให้ห่างกว่าจากความชั่วนะตั้งแต่การไม่คบคนพาลนั่นเองดูซิว่าเพื่อนที่มาหาเขามีใครเป็นคนพาลบ้างก็ต้องให้ลูกเนี่ยพาเพื่อนมาหาคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆนะเพื่อจะได้ดูว่าคนนี้เหมาะสมที่จะให้ลูกเราได้คบหรือเปล่าก็ต้องคอยกีดกันเขาจากความไม่ดีแล้วก็ต้องดูแลไม่ให้ไปติดอบายมุขโดยเฉพาะเรื่องสุรายาเสพติดทั้งหลายหรือแม้กระทั่งการดูหนังฟังเพลงดูการละเล่นเล่นการพนันหรือการเล่นเกมถ้าเกิดว่าติดมากเกินไปมันก็จะทำให้ลูกนั้นเสียการเสียงานเสียการเรียนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาดีได้ยากนะเช่นว่าติดแต่เกมเล่นแต่เกมหรือว่าไปติดอบายมุขจนไม่เป็นอันทำการทำงานเลยสุดท้ายก็ต้องแบมือขอตังค์ตลอดเวลาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นหลักเป็นฐานให้กับชีวิตตัวเองได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละว่าจะคอยสอดส่องดูแลลงรายละเอียดลูกมากแค่ไหนแต่ก็อย่ามากจนเกินไปจนลูกนั้นเกิดความรำคาญหรือว่าเกิดความหงุดหงิดเพราะว่าสมัยนี้เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นข้อ1ก็คือต้องแนะนำนะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะและข้อ2ก็คืออะไรเป็นสิ่งที่ดี แนะนำว่าสิ่งที่ไม่ดีนั้นอย่าทำแนะนำว่าสิ่งที่ดีนั้นควรทำนะสอนว่าอะไรเป็นความดีการทำทานการรักษาศีลการเจริญสมาธิภาวนาการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนการบำเพ็ญประโยชน์เป็นต้นเนี่ยอย่างนี้การขวนขวายในกิจที่ควรการฟังธรรมการได้มีโอกาสสนทนาธรรมการอนุโมทนาบุญการให้ส่วนบุญหรือการทำความเห็นให้ตรงต่างๆเป็นความดีเนี่ยการตอบแทนการกตัญญูอะไรต่างๆเราก็ต้องเอาธรรมะเนี่ยสอดแทรกให้กับลูกๆให้กับเด็กๆนะก็คือสอนให้เขาเป็นคนดีนั่นเองอันนี้คือข้อที่2นะข้อที่3ก็คือต้องให้ความรู้ต้องให้ทันโลกด้วยนะไม่ใช่ว่ารู้แค่ว่าทางธรรมหรือว่าเป็นคนดีอย่างเดียวมีคุณธรรมอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอจะต้องมีความรู้ด้วยควบคู่กับคุณธรรมนะก็ต้องให้ศึกษาเล่าเรียนความรู้ในศาสตร์ต่างๆข้อที่4ก็คือต้องจัดแจงให้ลูกได้แต่งงานกับคนที่ดีโอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะว่าเรื่องความรักนี่อาจจะทำให้คนตาบอดได้นะก็ต้องคอยแนะนำนั่นแหละคอยชี้แนะคอยแนะนำชี้แนะเนี่ยก็คือให้หลักนั่นเองอย่างน้อยๆหลักก็คือว่าต้องไม่ผิดศีล5และก็ไม่ต้องไปติดอบายมุข6นั่นเองนะอันนี้ก็คือต้องให้ลูกได้แต่งงานกับคนที่ดีแต่ทั้งหมดก็ต้อง ให้ความเคารพในการตัดสินใจของลูกของเราด้วยเนาะและข้อที่5ก็คือเมื่อเขามีความพร้อมนะเมื่อเขาสามารถที่จะรู้คุณค่าของเงินก็มอบมรดกให้ตามที่สมควรหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกไปติดอบายมุขอยู่ก็ต้องสามารถรอให้ลูกเลิกได้ก่อนไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเอาทรัพย์สมบัติหรือเอามรดกนี้ไปใช้ในการผ่านอบายมุขและที่สำคัญก็คือต้องทำพินัยกรรมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะละโลกไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่คุณน้องก็จะทะเลาะกันได้อย่างง่ายๆนะเพราะฉะนั้นข้อ5ข้อนี้ก็คือวิธีการเลี้ยงลูกทางโลกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ทรงให้ไว้นะว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะปฏิบัติกับลูกก็คือ 1. ห้ามจากความชั่ว 2. แนะให้ทำความดี 3. ให้การศึกษาเล่าเรียน 4. จัดแจงการแต่งงานให้ดีนะก็คือให้วงตระกูลเนี่ยหาวงตระกูลที่เหมาะกับลูกของเรามาให้นะและข้อที่5ก็คือมอบทรัพย์มรดกให้ตามที่สมควรนั่นเองนะซึ่งการเลี้ยงลูกทางโลกนะอันที่1อันที่2ก็คือการเลี้ยงลูกทางธรรมนั่นเอง พาลูกเข้าวัดชวนลูกสวดมนต์นั่งสมาธิชวนลูกทำบุญชวนลูกนั่งสมาธิแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นชายก็ให้บวชเป็นสามเณรนั่นเองนี่ก็คือวิธีการเลี้ยงลูกทางธรรมก็คือให้พระเลี้ยงนั่นแหละ <laughs> เอาลูกไปฝากไว้ที่วัดนะไปฝากไว้ให้พระท่านเลี้ยงนั่นเองนะถ้าเป็นสามเณรได้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเลยนะดูก่อนคหบดีบุตรบิดามารดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าอันบุตรพึงบำรุงด้วยสถาน5เหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถาน5ก็คือให้บิดามารดานั่นแหละดูแลลูกในฐานะ5อย่างนะก็คือ 1. ห้ามลูกจากความชั่ว 2. ตั้งลูกอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. หาภรรยาที่เหมาะสมให้หรือว่าสามีนะภรรยาสามีที่เหมาะสมข้อที่5ก็คือมอบทรัพย์มรดกให้ตามสมัยอันสมควรนะดูก่อนคหบดีบุตรมารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าอันบุตรพึงบำรุงด้วยฐานะ5เหล่านี้ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยฐานะ5เหล่านี้อันนั้นก็คือว่าเมื่อลูกดูแลเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกตอบด้วยในฐานะ5ประการที่ได้บอกมาเบื้องต้นนี้เองแล้วการเลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตทั้งทางกายและทางใจ เป็นลูกแก้วลูกยอดกตัญญูนะจนเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนั้นนำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูลนั่นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนผลงานของคุณพ่อคุณแม่ก็คือการที่มีลูกเป็นคนดีเป็นคนที่มีสีสง่าแก่ครอบครัวแม้พระบรมศาสดาจะไม่ส่งเสริมให้มีคู่ครองไม่สนับสนุนการครองเรือนก็ตามนะ <coughs> แต่เมื่อใดก็ตามที่มีลูกแล้วนะก็ทรงแนะว่าก็ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะต้องรู้จักสั่งสอนเลี้ยงดูลูกให้ถูกต้องตามพุทธวิธีดังข้อความที่ยกมาจากสิงคลกสูตรเบื้องต้นที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะการเลี้ยงลูกตามหลักพระพุทธศาสนา ก็ต้องเริ่มที่คุณพ่อคุณแม่ก่อนก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องทำตัวเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ลูกเราอยากให้ลูกมีคุณธรรมสูงมีความกตัญญูกตเวทีคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นผู้นำคุณธรรมนั้นไปสู่ลูกก็คือต้องปฏิบัติเองก่อนทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างนะเช่นเราต้องการให้ลูกกตัญญูกับเราเราก็ต้องกตัญญูกับคุณปู่คุณย่าของลูกก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะทำให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างว่าเรานั้นปฏิบัติดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราแบบไหนคุณลูกก็จะทำตามนั่นเองเพราะว่าได้เห็นแบบอย่างที่ดีงามก็คือคุณพ่อคุณแม่นะบุญในตัวของคุณพ่อคุณแม่จะดึงดูดให้ได้ลูกแก้วลูกที่มีความกตัญญูเป็นลูกที่เลี้ยงง่ายนะซึ่งลูกก็มีการเลี้ยงลูกก็มี2อย่างก็คือการเลี้ยงลูกทางโลกแล้วก็การเลี้ยงลูกทางธรรมซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำไปพร้อมๆกันนอกจากเลี้ยงทางร่างกายให้เจริญเติบโตแล้วก็ต้องอบรมใจด้วยนะเช่นเอาใจของลูกให้ออกจากบาปอกุศลสอนให้ทำความดีให้เรียนรู้ศิลปวิทยาแนะนำความรู้ต่างๆให้กับลูกแล้วก็แนะนำธรรมะให้กับลูกนะลูกก็จะมีความรู้คู่คุณธรรมไปด้วยแล้วก็ได้วิชาชีพในทางที่ถูกต้องเมื่อเจริญเติบโตก็จะนำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูลในที่สุดนะประการสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องสอนให้ลูกรู้จักดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมจะได้ไม่พลัดตกไปในอบายภูมิลูกก็จะมีความสุขเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมนะความรู้ทางโลกก็ชื่อว่าสำคัญแล้วแต่ความรู้ทางธรรมนั้นสำคัญกว่าทีเดียวเลยเพราะว่ามีผลต่อชีวิตหลังความตายซึ่งมันยาวนานเป็นอย่างมากเลยนะเหมือนเรื่องในอดีตกาลที่พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นลูกเศรษฐีในกรุงพาราณสีนะเมื่อเจริญเติบโตขึ้นในวัยที่สามารถศึกษาศิลปวิทยาได้เนี่ยก็ได้เรียนศิลปวิทยาจนหมดสิ้นเลยท่านก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของเศรษฐี ต่อมาภรรยาก็ให้กำเนิดลูกชายนะนางก็มีโอกาสเลี้ยงดูลูกได้เพียงปีเดียวแล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตลงนะถึงแก่กรรมทำให้คุณพ่อแล้วก็คุณลูกเนี่ยต้องอยู่กัน2ต่อ2นะซึ่งพระโพธิสัตว์ของเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งคุณพ่อและก็เป็นทั้งคุณแม่ในการเลี้ยงดูลูกน้อยด้วยความรักด้วยความเมตตาตลอดมานะลูกก็เป็นลูกกำพร้าคุณแม่เมื่อลูกเจริญเติบโตได้5 ขวบนะสามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควรแล้วคุณพ่อก็เลย คิดจะออกบวชนะเพราะว่าคุณพ่อเป็นพระโพธิสัตว์นะ เป็นพระโพธิสัตว์ด้วยแล้วก็ได้สั่งสมบารมีมาข้ามชาติยินดีในการบวชข้ามชาตินะแต่ว่ามีลูกน้อยอายุ5 ขวบติดมาคุณพ่อก็เลยพาลูกชายเข้าป่าไปด้วยพาเข้าป่าตั้งแต่อายุ5 ขวบเลยนะเมื่อออกบวชเป็นดาบสแสวงหาทางในการพ้นทุกข์นะคุณพ่อก็เลยตัดสินใจขนทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกบริจาคได้พาลูกชายเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์แล้วก็อธิษฐานจิตเป็นเพศบรรพชิตออกบวชเป็นดาบสอาศัยผลหมากรากไม้ ดำรงชีวิตอยู่ได้รับความสุขในการบวชเป็นอย่างมากในเพศนักบวชนะความสุขจากเนกขัมมะนั่นเองดาบสทั้งสองพ่อลูกก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างเคร่งครัดติดต่อกันมาถึง12 ปีทีเดียวซึ่งตอนนี้เนี่ย พอผ่านไป12 ปีนะคุณลูกก็จะมีอายุ 17-18 ปีแล้ว คือตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครั้งนั้นเนี่ยก็มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งนะพากันไปปล้นทรัพย์ของชาวบ้านนะแล้วก็จับชาวบ้านเนี่ยมา10 คนนะเป็นตัวประกันเลยนะ ปล้นไม่พอจับชาวบ้านมาเป็นตัวประกันในกลุ่มชาวบ้านนั้นเนี่ยก็มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณ 17-18 พอดีเลยถูกโจรจับตัวมาด้วยนะก็พยายามหาทางหนีนะตัวเองเป็นตัวประกันอยู่ก็คิดหาทางหลบเอาตัวรอดนะหาโอกาสตลอดเลยจนโจรเนี่ยจับเข้าไปในป่าลึกนะตัวประกันทั้งหมดเข้าไปถึงชายป่าหิมพานต์ในเวลาค่ำหัวหน้าโจรก็สั่งให้ทุกคนหยุดพักก่อนนางก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสดีแล้วจะแซงบอกว่าตอนนี้เนี่ยปวดอุจจาระ <laughs> ปวดปัสสาวะนะอยากจะขอไปขับถ่ายนะโจรก็เห็นว่าเป็นหญิงนะไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรเนี่ยก็เลยไม่ทันได้เฉลียวใจนะอ่ะไปจะไปเข้าห้องน้ำก็ไปเถอะนางก็เลยรีบถือโอกาสหลบหนีเข้าไปในป่าท่ามกลางความมืดนั่นเองนะนางก็หนีไปสุดท้ายก็หนีพ้นโจรจนได้นะหนีไปเรื่อยๆนะเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปจนรุ่งเช้าก็ไปพบกับกระท่อมหลังหนึ่งนะก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่มนะพอเข้าไปเท่านั้นเองก็บังเอิญนะเปิดประตูไปไปเจอดาบสหนุ่มรูปงามโอ้โหอายุไร่เรียกกันพอดีนะซึ่งเป็นลูกของพระโพธิสัตว์นะลูกของท่านเศรษฐีที่ออกบวชนั่นเองนะมีอายุใกล้เคียงกันเลยหน้าตาหล่อเหลาผิวพรรณงามนะไม่เคยเจอโลกภายนอกมาก่อนเลยเพราะว่าบวชตั้งแต่อายุ5 ขวบ <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นต่อนะส่วนพระโพธิสัตว์เนี่ยก็คุณพ่อนะกำลังเข้าไปหาผลหมากรากไม้ในป่านะก็นางก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยแม่อยู่กัน2 ต่อ 2นะทั้งที่เพิ่ง <laughs> จะโดนโจรนี่ปล้นมานะแล้วก็ตัวเองก็เป็นตัวประกันด้วยเนี่ยจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วนะเข้ามาหลงในป่าลึกขนาดนี้แต่ว่ามาเจอชายหนุ่มรูปงามโอ้โหนางจึงใช้มารยาหญิงลืมไปเลยนะว่าตัวเองต้องตาย <laughs> คือลืมเรื่องว่าตัวเองเป็นตัวประกันอยู่โดนโจรจับมานะกำลังมีความลำบากอยู่หนีมาระหว่างหนทางพอมาเจอชายหนุ่มเท่านั้นเองเรื่องเหล่านั้นลืมหมดเลยนะกลายเป็นเรื่องอารมณ์ทางเพศไปนะก็เลยนางก็ใช้มารยาหญิงเนี่ยทำให้ชายหนุ่มนั้นเกิดความอยากทางอารมณ์ อยู่กันในป่าลึก2 ต่อ 2นะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอนาถใจเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าขนาดความตายนี่มันใกล้เข้ามาขนาดนี้นะจะโดนโจรฆ่าแหล่ไม่ฆ่าแหล่อยู่แล้วตัวเองก็เพิ่งหนีออกมาได้นะแต่มาเจอเรื่องกามราคะกามคุณนี่โอ้โหทันทีเลยนะเป็นเรื่องที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานของมนุษย์ของคนอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ไม่ต้องสอนนะติดมาข้ามชาติเป็นทุกคน ทำเป็นหมดนะไม่ต้องสอนเป็นสิ่งที่ติดมากันข้ามชาตินะแล้วก็ทำให้ลูกของพระโพธิสัตว์เนี่ยตกอยู่ในอำนาจของกามเลยด้วยอำนาจของมารยาหญิงนะจากนั้นเนี่ยนางก็เลยรีบชวนดาบสหนุ่มนะ ท่าน ไม่ต้องมาเป็นดาบสแล้วเนี่ยท่านทิ้งบำเพ็ญพจน์เนี่ยการบำเพ็ญเพียรศีลอะไรในป่าเนี่ยไปเถอะไปอยู่ในเมืองกับเราเถอะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงดูท่านอย่างดีเลยนะไปครองเรือนด้วยกันในเมืองดีกว่า ดาบสก็คิดจริงนะเราจะมาอยู่ลำบากลำบากนี้ทำไมนะเราเนี่ยลุ่มหลงในตัวนางเป็นอย่างมากเลยนะก็เลยตัดสินใจเลยเดินทางเข้าไปในเมืองกับนางอ้าวแล้วแหละแต่ว่ากำลังจะออกเดินทางเท่านั้นเองนะก็คิดถึงบิดาผู้เป็นที่รัก คุณพ่อเนี่ยไม่ได้สิต้องขออนุญาตคุณพ่อก่อนนะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นดาบสนะฝ่ายหญิงสาวก็มีปฏิภาณนะนางก็เชื่อว่าดาบสผู้นี้เนี่ย ดาบสเนี่ยผู้เป็นบิดานะถ้ามาถึงเนี่ยจะต้องไม่อนุญาตแน่นอนเลย ต้องไม่อนุญาตนะจะต้องพบกับเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองถ้าเกิดว่ามาพบกับนางนะ จะต้องเจอเรื่องที่ไม่ดีก็เลยบอกไปว่าเนี่ยงั้นฉันเนี่ยขอเดินทางล่วงหน้าไปก่อนนะถ้าหากว่า ท่านเนี่ยขออนุญาตคุณพ่อได้แล้วนะก็จงตามฉันมาฉันจะรอท่านอยู่ที่ประตูเมือง ยืนรออยู่ที่เมืองนะดาบสผู้เป็นบิดาก็กลับมานะนางก็จากไปแล้วดาบสก็กลับมาพอกลับมาก็เห็นรอยเท้าของใครคนหนึ่ง <laughs> รอยเท้าของหญิงสาวนะเดินเข้าออกจากกระท่อมนี่ก็เลยได้ไต่ถามลูกชายนะถึงว่านี่รอยเท้าใครเนี่ยลูกชายก็บอกความในใจว่าตอนนี้เนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งมาเคาะประตูบ้านนะแล้วก็เกิดหลงรักหญิงสาวคนนั้นเป็นอย่างมากเลยปรารถนาที่จะไปอยู่ครองเรือนกับนางโอ้โหคุณพ่อเนี่ยเห็นว่าลูกนี้ตอนนี้เป็นประดุจช้างตกมันนะมีความปรารถนาแรงกล้าเช่นนั้นก็รู้เลยว่าจะเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วนะไปแน่นอนไปชัวร์ๆเลยนะ แต่ด้วยความรักในลูกชายปรารถนาดีนะที่มีต่อลูกชายนั่นเองก็เลยถ้าลูกจะไปก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าพ่อขอให้โอวาทนะขอให้คำสั่งเสียครั้งสุดท้ายเอาไว้ว่า ผู้ใดไม่มีกรรมชั่วทางกายทางวาจาและทางใจลูกไปจากที่นี่แล้วจงทำตัวเหมือนลูกของเขาเนี่ยจงทำตัวเหมือนลูกของเขาเข้าไปคบหาสมาคมกับผู้นั้นผู้ใดประพฤติธรรมแม้ประพฤติอยู่ก็ไม่เย่อหยิ่งจงคบหาผู้นั้นซึ่งเป็นผู้ที่มีกรรมอันบริสุทธิ์หมายความว่าถ้าเจอใครก็ตามที่ไม่มีความชั่วทางกายวาจาใจเลยก็จงคบคนนั้นเสียเถิดนะจงคบเลยนะแต่หากว่าทั่วทั้งชมพูทวีปทั้งพื้นโลกใบนี้ แม้จะไม่มีคนที่มีคุณธรรมเช่นนี้เลยหาคนดีอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเจ้าก็อย่าคบคนที่ไร้คุณธรรมเลยอย่าคบคนเช่นนี้เลยนะที่มีใจเหมือนกับลิงเป็นคนผู้รักง่ายหน่ายเร็วเช่นนั้นเลยอย่าไปคบนะถ้าหาคนดีๆอย่างนี้ไม่ได้ก็อย่าไปคบเลยนะจงหลีกหนีให้ไกลเสียเหมือนคนที่กลัวงูพิษเหมือนคนที่เกลียดอุจจาระ หลีกหนีจากหนทางไกลอันสกปรกเหมือนคนขับรถที่หลีกหนีทางขรุขระฉะนั้นเนี่ยก็คือคนที่หลีกสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเจ้ารู้ว่ามีอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปในเส้นทางนั้นเนี่ยลูกรักบอกความล้มเหลวในชีวิตย่อมบังเกิดแก่บุคคลผู้คบหาสมาคมกับคนพาล นี่ ความล้มเหลวในชีวิตย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลผู้คบหาสมาคมกับคนพาลลูกอย่าสมาคมกับคนพาลเลยเพราะการอยู่ร่วมกับคนพาลนำแต่ความทุกข์มาให้การคบคนพาลก็เหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรู ชัดเจนไหมเอ่ย การคบคนพาลก็เหมือนกับการอยู่ร่วมกับศัตรูลูกเอ๋ยเพราะฉะนั้นพ่อจึงขอร้องเจ้าลูกจงทำตามคำของพ่ออย่าได้คบหาสมาคมกับคนพาลเป็นอันขาดการสมาคมกับคนพาลเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ชั่วกาลนานโอ้โหพอดาบสหนุ่มได้ฟังคำสอนของบิดาเท่านั้นเอง ก็ด้วยปัญญาของตัวเองนะก็รู้ทันทีเลยว่า ในโลกนี้นี่ จะหาคนที่เป็นบัณฑิต 100% นี่ยากมากเลยจะหาคนที่มีความบริสุทธิ์มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจไม่กระทำชั่วเลยทั้งกายวาจาใจนี่มันหายากมากเลยการจะไม่เจอคนพาลในโลกนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากมีแต่พ่อของเรานี่แหละที่เป็นสุดยอดกัลยาณมิตรที่ชี้หนทางสวรรค์และชี้หนทางพระนิพพานให้พอลูกคิดได้ดังนี้ในที่สุดลูกก็ตัดสินใจเชื่อคำของคุณพ่อนะแล้วก็อยู่กับคุณพ่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปต่อมาไม่นานก็ได้อภิญญาและสมาบัติแล้วก็ไปสู่สุคติภูมิแต่เพียงอย่างเดียวนะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังนะเราจะเห็นได้ว่าคุณพ่อนะ แม้จะเป็นดาบสก็ตามเนี่ยแม้ลูกนั้นจะตกมันอยู่ <laughs> จะตกอยู่ในอำนาจแห่งกามราคะหรือกามคุณก็ยังต้องแนะนำในสิ่งที่ดีแนะนำในทางที่ดีนะแล้วคุณพ่อก็มีปัญญารู้จักแนะนำคุณลูกนะคุณลูกก็มีปัญญาเช่นเดียวกันเมื่อได้ฟังคำสั่งคำสอนของคุณพ่อก็อยู่ในโอวาทของคุณพ่อนะนี่เราจะเห็นไหมเอ่ยว่าแม้ในกาลก่อนนะบัณฑิตทั้งหลายก็ย่อมแนะนำลูกในทางที่ดีย่อมห้ามลูกจากสิ่งที่ไม่ดีแนะนำลูกให้ทำดีให้ลูกได้เรียนศิลปะวิทยาและเมื่อลูกเจริญวัยเข้าถ้าไม่ได้ออกบวชเป็นดาบสนะก็หาตระกูลที่เหมาะสมให้แต่งงานแล้วก็เมื่อถึงเวลาก็มอบมรดกให้ตามแต่สมัยนั่นเองนะเราจะเห็นได้ว่าบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อนนั้นจะสอนให้ลูกไม่ไปคบกับคนพาลเป็นสิ่งที่สำคัญชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าชีวิตจะดับวูบก็เหมือนเปลวที่ต้องพายุขึ้นอยู่กับการคบเพื่อนนั่นเองชีวิตจะรุ่งเรืองหรือดับวูบขึ้นอยู่กับการคบเพื่อนและเมื่อท่านสอนลูกท่านก็สอนให้ชนิดกันข้ามภพข้ามชาติทีเดียวเลยไม่ใช่ว่าสอนแค่ในชาตินี้นะแต่สอนกันข้ามชาตินะชีวิตจะได้ไม่พลัดตกไปสู่นรกมีแต่สุคติภูมิแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีบุตรมีธิดาก็ตั้งใจเลี้ยงดูให้ดีให้เจริญเติบโตทั้งกายและใจ ร่างกายก็ให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงจิตใจก็ต้องสอนให้ห่างไกลจากอบายมุขทั้งหลายให้ทำทานรักษาศีลไม่คบคนพาลและรู้จักทำสมาธิภาวนาจึงเป็นทางมาแห่งปัญญาและได้หลักในการประคองชีวิตดำรงชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยในโลกที่มีแต่อบายมุขที่จะคอยดึงลูกให้ตกต่ำสู่เส้นทางแห่งความมืดมัวนี่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าในสมัยนี้เนี่ยอบายมุขนี่เรียกว่ามาในทุกรูปแบบทีเดียวไม่ใช่แค่ว่ามาแบบมีเป็นเหล้าเป็นบุหรี่นะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาทุกรูปแบบกลโกงมิจฉาชีพต่างๆมาในโทรศัพท์มือถือนะมาในคอมพิวเตอร์มาในแท็บเล็ตมาในรูปแบบสื่อต่างๆสมัยนี้เนี่ยถ้า เขาเผยแพร่นะเผยแพร่ข้อมูลกันทางไหนเนี่ยธรรมะของเราเราก็ต้องไปทางนั้นนะจ๊ะก็ต้องไปช่วยกันสร้างโลกให้มันสว่างไสวนอกจากโลกแห่งความเป็นจริงแล้วโลกออนไลน์นี่แหละก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่ามีแต่ข้อมูลที่ไม่ดีอยู่ในโลกออนไลน์นะเยาวชนทั้งหลายลูกของเราเนี่ยเมื่อไปดูข้อมูลที่ไม่ดีก็จะเข้าใจผิดๆว่าสิ่งนี้มันถูกการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกนะไม่เห็นผิดกฎหมายเลยนะเหล้าก็เหล้าเราเงินก็เงินเราปากก็ปากเราพอกินแล้วก็เมาเองแล้วก็นอนพอหายก็ส่างแล้วกินใหม่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่เหล้ามันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรถ้ากินแล้วไม่เมา ความคิดแบบนี้เนี่ยที่มีความเห็นผิดๆนะมันก็จะเริ่มเป็นมิจฉาทิฏฐิมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่ามีข้อมูลที่ผิดๆก็ต่อไปเนี่ยก็จะมีความคิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนนะทำชั่วได้ดีนั้นมีถมไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแนะนำลูกให้ดีนะโดยเฉพาะในเรื่องของโลกออนไลน์เราก็ต้องช่วยกันนะจะเอาข้อมูลดีๆในโลกออนไลน์เนี่ยเผยแพร่กันออกไปให้เยอะๆโดยเฉพาะการชวนคนมาเข้าซูมนะถ้าเราสามารถชวนคนมาเข้าซูมได้เยอะๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วนะและการชวนคนมาเข้าซูมนี่ก็ง่ายมากเลยนะเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือเท่านั้นก็สามารถที่จะฟังธรรมได้อาจจะไม่ใช่ซูมก็ได้นะอาจจะไปฟังใน YouTube ฟังใน Facebook หรือว่าอ่านธรรมะในไลน์ก็สามารถทำได้เช่นกันก็ขอให้เราทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้เต็มที่นะจ๊ะข้อมูลดีๆในโลกออนไลน์นี้จะได้มีกันเยอะๆและเมื่อเยาวชนของเราได้เติบใหญ่ขึ้นได้โตขึ้นเมื่อเขาสามารถเรียนรู้ข้อมูลดีๆเนี่ยธรรมะดีๆในโลกออนไลน์เขาก็จะเป็นคนดีได้หากทำได้เช่นนี้คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ลูกแก้วได้ลูกกตัญญูได้อภิชาตบุตรแล้วก็ทำใจของบิดามารดาให้อิ่มเอิบเบิกบานอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าให้ทุกๆท่านฟังในวันนี้นะจ๊ะนั่นก็คือเรื่องของ การเลี้ยงดูบุตรนะจ๊ะที่พระโพธิสัตว์เนี่ยแม้จะมีลูกติด5ขวบนะก็เลี้ยงดูลูกด้วยธรรมะเช่นเดียวกันเนี่ยเรามาดูอานิสงส์นะจ๊ะของการเลี้ยงดูบุตรสักนิดหนึ่งนะใครก็ตามเนี่ยที่ได้ตั้งใจเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีนะก็จะมีอานิสงส์อยู่อย่างน้อยๆด้วยกันเนี่ย4ข้อด้วยกันนะนั่นก็คือ ข้อที่1นะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะได้รับความปีติภาคภูมิใจเป็นเครื่องตอบแทนนะเพราะว่าลูกเนี่ยก็คือผลงานของคุณพ่อคุณแม่นะที่ได้เลี้ยงดูมาตั้งใจเอาใจใส่เลี้ยงดูเขาดีขนาดไหนนะเขาก็จะเป็นคนดีเนี่ยมีความปลื้มปิติใจพอคุณลูกโตขึ้นคุณแม่คุณพ่อเห็นลูกเติบใหญ่ขึ้นก็จะมีความปลื้มปิติใจข้อที่2ก็คือครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะข้อที่3ประเทศชาติก็จะมีคนดีไว้ใช้งานข้อที่4ก็จะเป็นต้นแบบที่ดีงามของสังคมสืบต่อไปนะสิ่งที่สำคัญที่จะเลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตนะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำบ้านให้สะอาดนะโดยหลักของ UG5 นั่นเองนะสะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาแล้วก็สมาธินะสะอาดก็คือต้องสะอาดทั้งข้างนอกและก็สะอาดทั้งข้างในนะเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็ต้องให้ลูกรู้ถึงวัตถุประสงค์ของการทำความสะอาดที่แท้จริงนะเพื่อให้เกิดความสบายใจเพื่อให้เกิดความสะอาดหรือให้เกิดความสุขอนามัยอะไรก็ต้องอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าทำความสะอาดไปทำไมไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะทำแบบว่าสักแต่ว่าทำนั่นเองนะแต่ว่าต้องตั้งใจทำให้เป็นประดุจว่าเราเป็นเจ้าของบ้านนะจ๊ะอย่าไปให้ลูกเป็นคนเป็นคุณหนูหรือเป็นคุณชายมากจนเกินไปนะให้รู้จักรับผิดชอบงานบ้านเนี่ยเขาเมื่อได้รับผิดชอบงานบ้านแล้วก็จะมีความสังเกตมีความรู้จักจัดระเบียบนะว่าพอทำบ้านให้สะอาดแล้วเนี่ยเราจะจัดยังไงดีนะข้าวของที่มันรกรุงรังอยู่เช่นหนังสืออย่างเงี้ยเราจะเรียงประเภทหนังสือแบบไหนดีเช่นว่าหนังสือหันออกไปในทางเดียวกันเรียงจากหนังสือเล่มใหญ่เป็นเล่มเล็กหรือว่าเรียงตามประเภทหนังสือตามชั้นของหนังสือหนังสือชั้นนี้อยู่วิชานี้อยู่ชั้นนี้ วิชานี้อยู่ชั้นนี้หรือว่าแบ่งยังไงเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการเรียนรู้มีการสังเกตเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยความฉลาดเฉลียวในการแก้ไขปัญหาความช่างสังเกตปฏิภาณไหวพริบเหล่านี้ก็เกิดจากการทำงานบ้านนั่นเองนะเกิดจากการที่ได้รับผิดชอบสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละแล้วเมื่อเขาโตขึ้นน่ะเขามีความรับผิดชอบในกิจการงานที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้นะเมื่อโตใหญ่ขึ้นมาเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นเจ้าคนนายคนเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยก็จะมีความรับผิดชอบทั้งในหน้าที่การงานทั้งในตัวของเขาเองทั้งลูกน้องบริวารด้วยทั้งบริษัทก็สามารถที่จะดูแลรับผิดชอบได้เพราะว่าเริ่มต้นจากการให้คุณลูกนี่แหละได้เริ่มรับผิดชอบสิ่งของต่างๆภายในบ้านเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ตัวของเขาเองก่อนนะเริ่มจากความสะอาดใกล้ตัวเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้กระเป๋าเรียนดินสอการเขียนหนังสือก็ต้องสอนให้ลูกนั้นเขียนอย่างเป็นระเบียบนะแล้วก็การเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสอนให้ลูกเนี่ยทำแบบนี้ก่อนนะจ๊ะให้ระเบียบเรียบร้อยให้สะอาดให้เป็นระเบียบแล้วลูกเนี่ยจะค่อยๆได้เรียนรู้ไปเองว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยยังดูง่ายนะอะไรถูกกฎหมายอะไรผิดกฎหมายเนี่ยดูง่ายแต่พอจะมองให้ดีไปกว่านี้อะไรดี อะไรไม่ดีอันนี้เริ่มยากขึ้นแล้วนะอะไรควรอะไรไม่ควรอันนี้ก็ยากขึ้นไปอีกนะแต่ว่าที่มันยากสุดก็คือว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปนะเพราะว่าคำว่าบุญคำว่าบาปนี่เนี่ยขึ้นอยู่กับความใจใสและความใจหมองถ้าใจใสก็เป็นบุญถ้าใจขุ่นก็เป็นบาปนั่นเองนะแต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยจะรู้ถึงสภาพใจของเราเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถสังเกตสิ่งภายนอกได้นะเล็กๆน้อยๆเนี่ยความสะอาดและความเป็นระเบียบเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยถ้าสะอาดเป็นระเบียบภายนอกก็จะไปสู่สะอาดเป็นระเบียบภายในนะก็เริ่มต้นจากภายนอกสู่ภายในก็ได้หรือจะทำจากภายในสู่ภายนอกก็ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ขอให้เริ่มทำเถิดจะดีที่สุดเลยนะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาได้นำเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยมาเล่าให้กับทุกๆท่านฟังกันนะ ขอเชิญนำกราบจ้า ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปฏิบัติธรรมให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันเทอญ